วันนี้น้องมดก็จะเอาบุญมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยตอนนี้ผู้ติดตามน้องมดนะคะ
ค่ะ
ครบ4 ล้านแล้วค่ะ วันหยุดยาว
ค่ะ
3 วันที่ผ่านมานะคะน้องมดก็วุ่นๆกับคาเฟ่ไม่มีเวลามาขอบคุณพี่ๆน้องๆเลยน้องมดอยากจะขอบคุณพี่ๆน้องๆ
ค่ะ
FC ทุกท่านเลยนะที่ติดตามแล้วก็
คะ
support น้องมดมาโดยตลอดน้องมดไม่รู้จะตอบแทนพี่ๆน้องๆอย่างไรนะวันนี้น้องมดก็เอาก๋วยเตี๋ยวนะคะมาเลี้ยงน้องๆในหมู่บ้านแล้วก็มีโดนัทแล้วก็น้ำด้วยเด็ก
ตอด คะ
ๆในหมู่บ้านน้องมดนะคะ
ค่ะ
เยอะมากๆแล้วก็น้องๆน่ารักกันจริงพี่ๆที่ติดตามน้องมดนะคะ
จริง
ก็จะเห็นว่าน้องมดนะคะเลี้ยงน้องๆในหมู่บ้านบ่อยมากๆเพราะแค่เด็กๆในหมู่บ้านน้องมดนะคะ
ค่ะ
ก็เยอะมากๆเลยอนาคตของชาติเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆนะคะ ดูน้องมดเป็นแบบอย่างด้วย วันนี้ก็จะเลี้ยงเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะน้องมดชอบกินมากๆปกติก็จะเลี้ยงไอศครีมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้สั่งไม่ทันเป็นไรไว้โอกาสหน้าจะเลี้ยงอีก
ไม่
ตอนนี้น้องๆนะคะ
ค่ะ
ก็ต่อแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆก๋วยเตี๋ยวเดือดนะคะ
น้ำ
พร้อมลวกเส้นแล้วก็ทำให้น้องๆได้กินกันเลยน้องมดอยากจะขอบคุณพี่ๆน้องๆ
ค่ะ
FC ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้กลางอีสานนะคะ หรือว่าทุกทิศในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศทำให้น้องมดนะคะ
เทศ
สามารถแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญหรือคิดดีทำดีของน้องมดทุกครั้งนะคะ
ได้
ขอให้บุญกุศลนี้นะคะ แผ่ไปยังพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเลยน้องๆได้กินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีความสุขแล้วก็มีแต่รอยยิ้มกันค่ะ บอกว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยกันมากๆเลยตอนนี้น้องๆบางคนนะคะ
ตอน
ก็คือเบิ้ล2ชามกันแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะก๋วยเตี๋ยว100ถ้วยนะคะ
ค่ะ
จะหมดภายในกี่นาทีบ้านน้องมดนะคะ
หมู
ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ แต่ลองนับเด็กๆดูนะคะ เกิน 60 คนค่ะพี่ๆถึงอนาคตนะคะ
นึก
ถ้าโตเป็นหนุ่มเป็นสาวพร้อม ๆ กันนะคะ หมู่บ้านน้องมดต้องมีประชากรเยอะขึ้นอีกแน่นอน ต่างจากรุ่นน้องมดเมื่อก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
มีไม่กี่คนเองนะ ซึ่งน้องมดเองก็ดีใจค่ะ
คะ
และน้องๆทุกคนนะคะ ก็มองน้องมดเป็นไอดอลอนาคตข้างหน้าน้องๆกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีคุณหมอพยาบาลนะคะ คุณครูตำรวจทหารหรือว่าอาชีพต่างๆ ที่สุจริตนะเป็นดาว
หรือจะคะ
TikTok ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์เป็นได้หมดเลยค่ะ
เออ
และที่สำคัญนะคะ จะต้องเป็นคนดีนะคะ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และสิ่งแวดล้อมก็สำคัญมากๆเลยแผนกน้ำก็ขายดีกันมากๆเลยนะส่วนก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ คะ
ก็ลวกไม่หยุดเลยค่ะ มีต่อคิว2กันเยอะแล้วขนมโดนัทนะคะ
ส่วนค่ะ
ก็ขายดีมากๆ ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วไม่กลับนะคะ
ไม่หมด
เบิ้ลได้ตลอดจนกว่าจะหมดให้น้องๆกินเสร็จตาน้องมดบ้างแล้วและน้องมดจะขอบคุณพี่ๆน้องๆ
ให้ค่ะ และค่ะ
FC อีกครั้งนะคะ ที่ support แล้วก็ติดตามน้องมดมาโดยตลอดค่ะ